เรื่องเล่าชาวบ้านดวงจำปา ชุดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ธรรมนิยายที่แฝงด้วยรสพระธรรมอันล้ำค่า ธรรมธารา ตอนที่แปด ดวงตาร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เป็นเวลานาน แล้วก็พูดขึ้นว่า ท่านเจ้าขา ข้าเจ้าอยากตาย ข้าเจ้าไม่อยากอยู่เป็นคนอีกต่อไป ข้าเจ้าคงได้ทำกรรมชั่วไว้ในชาติก่อน จึงถูกเขาหลอกลวง ถูกเขาทำลายจนหมดค่า หมดราคาอย่างนี้ ข้าเจ้าอายพ่อแม่พี่น้อง อายชาวบ้าน ไม่อยากอยู่ดูหน้าใครอีกต่อไป หัวใจของข้าเจ้าเต็มแน่นไปด้วยทุกข์มันทารุณโหดร้ายเหลือเกิน ข้าเจ้าทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ดวงตาเอ๋ย อาตมาบอกแล้วแต่แรกว่า อาตมาจะไม่ห้ามปรามเธอ จะปล่อยให้เธอตายตามประสงค์ แต่ก่อนที่เธอจะตาย อาตมาอยากจะฟังเรื่องราวของเธอเสียก่อน เล่าเรื่องของเธอให้จบก่อนเถิด แล้วค่อยตาย คงไม่กินเวลานานนักหรอก อย่างมากก็หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เวลาเพียงชั่วโมงเดียว เธอจะสละให้เราไม่ได้หรือ ถ้าเธอตายไป เราจะไม่มีโอกาสได้สนทนากับเธออีกเลย จนตลอดชาติ นึกว่าเห็นแก่พ่อแม่ เห็นแก่น้อง และอาตมาด้วยเถิด ดวงตานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็พูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้น ข้าเจ้าจะเล่าต่อไป ข้าเจ้าลืมเสร็จแล้วเมื่อกี้ เล่าไปถึงตอนไหน ก็ตอนที่เธอหนีตามนายประเสริฐลงไปกรุงเทพ อาตมาบอก เมื่อถึงกรุงเทพ แทนที่นายประเสริฐจะพาข้าเจ้าไปพบมารดาบิดาที่บ้านของเขา กลับพาข้าเจ้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมเรียนให้บิดาทราบ ถ้าจู่ๆก็พาเข้าไปพบท่านเลย ท่านอาจจะโกรธเคืองเอา อาจจะไล่เราทั้งสองออกจากบ้านก็ได้ เขาขอให้ข้าเจ้าพักอยู่ที่โรงแรมชั่วคราวก่อน เมื่อเขาเจรจาตกลงกับบิดาเรียบร้อยแล้ว เขาจะพาข้าเจ้าไปอยู่บ้านอย่างสมเกียรติ ข้าเจ้าเห็นใจเขาและก็พักอยู่โรงแรมตามคำแนะนำของเขา คืนวันแรกนั่นเอง ข้าเจ้าก็ตกเป็นภรรยาของประเสริฐ วันรุ่งขึ้น เขากลับมาในตอนบ่ายด้วยใบหน้าเศร้าหมอง เขาบอกข้าเจ้าว่าเขาเจรจากับบิดาไม่สำเร็จ บิดาโกรธเขามากถึงกับไม่ยอมให้เขาเข้าบ้านจนกว่าเขาจะนำข้าเจ้าส่งกลับเชียงใหม่ตามเดิมและเลิกเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด ข้าเจ้ารู้สึกผิดหวังมากถึงกับเสียใจร้องไห้อยู่คนเดียวที่โรงแรมในตอนเย็น ประเสริฐกลับมาที่โรงแรมและบอกข้าเจ้าว่า เวลานี้เขาไม่มีเงินที่จะเสียค่าโรงแรมและซื้ออาหารกินอีกต่อไปแล้วถ้าข้าเจ้าไม่ช่วยเขาเราทั้งสองจะต้องอดตาย ในที่สุดข้าเจ้าก็ต้องถอดสร้อยคอแหวนสร้อยข้อมือและนาฬิกาให้เขาไปจำนำให้ไปขาย เย็นวันต่อมาประเสริฐกลับมาบอกข้าเจ้าว่าเงินที่ได้มาจากการขายสร้อยนั้นเขาทำหายเสียแล้วเขาถูกนักเลงดีล้วงกระเป๋าบนรถเมล์เขาบอกข้าเจ้าว่าจะต้องช่วยเขาอีกมิฉะนั้น เราทั้งสองจะต้องอดตาย ข้าเจ้าบอกว่าไม่มีทางจะช่วยอีกเพราะของมีค่าในตัวก็มอบให้เขาไปหมดแล้ว ประเสริฐนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พูดออกมาอย่างที่ข้าเจ้าไม่คาดฝันว่าจะได้ยินได้ฟังจากปากของบุคคลที่ข้าเจ้าหลงรักหลงบูชาและอุตส่าห์ทิ้งพ่อแม่บ้านช่องหนีตามเขามา คือเขาบอกให้ข้าเจ้าจะต้องยอมร่วมหลับนอนกับอาเสี่ยคนหนึ่งซึ่งจะให้เงินเขาก้อนใหญ่ ข้าเจ้าแทบเป็นลมเมื่อได้ยินเขาบอกเช่นนั้นเมื่อหายจากความงุนงงข้าเจ้าก็เกิดความโกรธและเกลียดประเสริฐอย่างรุนแรงข้าเจ้าโผเข้าตบหน้าเขาและออกปากด่าทอด้วยคำหยาบคายต่างๆแต่แล้วก็หันเข้าปลอบใจตนเองด้วยน้ำตาตามเคย ประเสริฐนั่งเฉยมิได้โต้ตอบประการใด ข้าเจ้าบอกเขาว่า ถ้าประเสริฐกล้าทำกับเขาเช่นนั้นก็หมายความว่าเขาหมดความรักหมดความยกย่องนับถือข้าเจ้าเสียแล้วหรือเขาอาจจะไม่เคยรักข้าเจ้าเลยเพียงแต่หลอกลวง หลอกลวงข้าเจ้ามาเพื่อผลประโยชน์ของเขาเท่านั้นและบัดนี้เขาได้เผยโฉมหน้าอันแท้จริงออกมาแล้วเมื่อความจริงประจักษ์ออกมาเช่นนี้ข้าเจ้าก็ขอตัดขาดจากเขาตั้งแต่บัดนั้นและจะหาทางเดินทางกลับบ้านเองทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นอันสิ้นสุดทันที ประเสริฐซึ่งนั่งนิ่งตลอดมา ได้พูดขึ้นอย่างจริงจังทันทีว่า ข้าเจ้าจะต้องทำตามที่เขาสั่งตลอดไป ข้าเจ้าตกอยู่ในเงื้อมมือของเขาแล้วอย่างสิ้นเชิงไม่มีทางจะหนีไปไหนได้ คนในโรงแรมนี้ทั้งหมดเป็นคนของเขา เพราะฉะนั้นจึงไม่มีทางที่ข้าเจ้าจะหลบหนีไปไหนได้เขาผลุนผันออกจากห้องไปพลางปิดประตูใส่กุญแจขังข้าเจ้าไว้ข้างในข้าเจ้านอนร้องไห้อยู่ในห้องแทบว่าจะขาดใจตายด้วยความตรอมตรมใจ รู้สึกคล้ายกับว่าตนเองถูกนำมากักขังไว้ในกระท่อมร้างแวดล้อมด้วยฝูงสุนัขป่ากระหายเลือดในยามเช่นนั้นข้าเจ้าคิดถึงพ่อแม่คิดถึงบ้านและเสียอกเสียใจที่ตนหัวดื้อไม่เชื่อฟังท่านจึงต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าข้าเจ้าฟุบศีรษะลงกับหมอนแล้วก็ร้องไห้รำพันคิดถึงพ่อแม่แทบว่าน้ำตาจะเป็นสายเลือด ครู่ใหญ่ผ่านไปประเสริฐก็กลับเข้ามาพร้อมด้วยชายจีนอายุกลางคนรูปร่างอ้วนลงพุงหน้าตาน่าเกลียดคนหนึ่งเขาปล่อยชายจีนคนนั้นไว้กับข้าพเจ้าแล้วก็ออกจากห้องไป ข้าเจ้าได้พยายามต่อสู้ป้องกันตัวจนสุดสามารถแต่ก็ไม่สามารถจะทานกำลังของชายจีนคนนั้นได้ ในที่สุดข้าเจ้าก็ตกเป็นของเขาอีกคนหนึ่งตั้งแต่วันนั้นมาข้าเจ้าก็ตกเป็นของชายแปลกหน้าที่ทยอยมาวันละหลายๆคนเป็นคนจีนบ้างไทยบ้างแขกบ้างข้าเจ้ารู้สึกตัวคล้ายกับว่าตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ใครจะมาใครจะไปข้าเจ้าไม่ได้เอาใจใส่ชีวิตร่างกายของข้าเจ้าขณะนั้นเป็นเสมือนเก้าอี้ในสวนสาธารณะซึ่งใครจะมานั่งพักก็ได้ บ่ายวันหนึ่ง ประเสริฐได้พาหญิงอายุกลางคนรูปร่างอ้วนเตี้ยผิวคล้ำเข้ามาในห้องแต่ไม่ได้พูดอะไรกัน หญิงคนนั้นจ้องดูข้าเจ้าอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วออกจากห้องไปพอหญิงคนนั้นออกไปไม่นานประเสริฐก็บอกข้าเจ้าว่าเราจะต้องย้ายที่อยู่จากโรงแรมไปอยู่บ้านหลังหนึ่งเพราะอยู่ในโรงแรมค่าเช่าค่าใช้จ่ายสูงเกินไป เขาเก็บสิ่งของของข้าเจ้าเข้ากระเป๋าแล้วก็ถือเดินนำหน้าข้าเจ้าไป ขณะเดินลงจากโรงแรมมีชายหนุ่มหน้าตาเหี้ยมอีกสองคนเดินขนาบข้างข้าเจ้า เขาพาข้าเจ้าขึ้นรถแท็กซี่หน้าโรงแรมประเสริฐนั่งตอนหน้าคู่กับคนขับ เขาให้ข้าเจ้านั่งตอนหลังขนาบข้างโดยชายหน้าเหี้ยมทั้งสองคน เมื่อรถมาจอดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกแห่งหนึ่งข้าเจ้าเห็นมีตำรวจสองสามคนยืนสังเกตการจราจรอยู่ริมถนนใกล้ๆกับแท็กซี่ของเราจอดคอย ทันใดนั้นเองข้าเจ้าก็เกิดความคิดที่จะหนีเอาตัวรอดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนพร้อมๆกับความคิดนั่นเองข้าเจ้าก็ได้พุ่งตัวออกทางหน้าต่างรถซึ่งเปิดอยู่พอส่งเสียงร้องช่วยด้วยช่วยด้วยสุดเสียง ข้าเจ้าหารู้ไหมว่ากระจกหน้าต่างรถยังปิดอยู่ ศีรษะของข้าเจ้ากระทบกระจกเต็มแรงทำให้กระจกแตกกระจายแต่แรงปะทะก็ทำให้ข้าเจ้าถึงกับหมดสติไปครู่หนึ่ง เมื่อรู้สึกตัวขึ้นก็ได้พบว่าตัวเองอยู่ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งข้าเจ้าได้รับบาดแผลจากกระจกหน้าต่างรถแตกบ้างแต่ไม่ร้ายแรงอะไรรักษาไม่กี่วันก็หาย ท่านเจ้าขา เมื่อข้าเจ้าหายเป็นปกติแล้วตำรวจก็นำข้าเจ้าไปสอบสวนปากคำ จากการสอบสวนปากคำนี้เองข้าเจ้าก็ได้ทราบความจริงว่า นายประเสริฐที่ข้าเจ้าหลงรักหลงบูชานั้น หาใช่บุตรนายพลนายพันที่ไหนไม่ ที่แท้จริงก็คือจอมโจรหลอกลวงมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น อาชีพของเขาก็คือการไปเที่ยวหลอกผู้หญิงสาวซื่อๆจากบ้านนอกมาบำเรออาเซียและก็นำมาขายให้หัวหน้าซ่องโสเภณี เมื่อได้ทราบความจริงเช่นนี้ ความโกรธเกลียดเขาซึ่งมีเป็นทุนอยู่แล้วก็ได้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณข้าเจ้าคิดจะฆ่าเขาเสียด้วยอุบายต่างๆ ถ้าจะทำจริงก็อาจทำได้อย่างง่ายดายเพราะเขาและเพื่อนกำลังถูกขังอยู่ที่สถานีตำรวจแห่งเดียวกันนั่นเอง ข้าเจ้าอาจจะไปซื้อขนมมาเอายาพิษใส่เข้าไปแล้วก็นำไปให้เขากินพูดปลอบโยนด้วยคำหวานทำทีว่าข้าเจ้ายังรักเขาอยู่เท่านั้นเองเขาก็คงจะดับชีพสมกับความแค้นของข้าเจ้า แต่คิดไปคิดมาข้าเจ้าก็ตัดสินใจไม่ทำกรรมอันเป็นบาปหยาบช้านั้นเพราะคิดเสียว่าในชาติก่อนๆข้าเจ้าคงเคยทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้เขา ในชาตินี้เขาจึงมาทำกับข้าเจ้าเช่นนี้ เป็นอันว่าข้าเจ้าได้ใช้หนี้เวรหนี้กรรมหมดสิ้นแล้ว ถ้าจะฆ่าเขาอีกก็จะเป็นการต่อสายเวรสายกรรมออกไปอีกเราทั้งสองจะต้องตามจองล้างจองผลาญกันต่อไปไม่รู้จักสิ้นสุด คิดได้ดังนี้ข้าเจ้าจึงเลิกล้มความคิดนั้นเสีย ปล่อยให้กฎหมายบ้านเมืองจัดการกับเขาต่อไป ต่อจากนั้น ข้าเจ้าก็หวนคิดถึงตัวเองว่าจะทำยังไงต่อไป ทางตำรวจบอกว่าจะจัดการส่งตัวข้าเจ้ากลับบ้าน ใจหนึ่งข้าเจ้าก็อยากกลับบ้านเพราะคิดถึงพ่อแม่คิดถึงน้องและความสงบสุขทางบ้านเป็นกำลังแต่อีกใจหนึ่ง ก็ไม่คิดอยากกลับแต่อยากจะเตลิดเปิดเปิงไปอย่างไม่มีจุดหมายเพราะเห็นว่าตัวเองชั่วแล้วก็น่าจะเดินต่อไปตามทางของคนชั่วจนกว่าจะสิ้นลมปราณ ข้าเจ้าเป็นลูกเนรคุณไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ กลับไปเชื่อคนอื่นซึ่งตนเองยังไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าจนถูกเขาทำลายย่ำยีไม่มีอะไรเหลืออีก กลายเป็นดุจผ้าขี้ริ้วให้เขาเช็ดเท้าอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน ท่ามกลางคนแปลกหน้า เมื่อคิดถึงตอนนี้ข้าเจ้าก็เกิดความเกลียดชังตัวเองอย่างรุนแรงแทบจะไม่อยากจะอยู่ในโลกไม่อยากกลับมาให้พ่อแม่พี่น้องเห็นหน้า ในที่สุดข้าเจ้าก็ตัดสินใจว่าจะไม่กลับ และได้แจ้งความประสงค์ของตนแก่นายตำรวจ แต่นายตำรวจคนนั้นก็ได้พยายามรบเร้าวิงวอนให้ข้าเจ้ากลับบ้าน โดยอธิบายเหตุผลต่างๆ ท่านบอกว่า คนทุกคนมีโอกาสที่จะทำชั่วได้ เพราะความจำเป็นบ้าง เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการบ้าง อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิต แต่คนที่ทำความชั่วแล้ว รู้ว่าตนทำชั่วกลับตัวเป็นคนดีเสีย โลกย่อมสรรเสริญ บัณฑิตย่อมเห็น และให้อภัยแก่คนทำชั่วแล้วกลับตนเป็นคนดี มีแต่คนพาลสันดานชั่วเท่านั้น ที่ไม่รู้จักให้อภัยแก่คนเคยทำชั่วแต่กลับตัวได้ ท่านพูดต่อไปว่า ไม่มีที่ใดจะให้ความสุขความอบอุ่นใจเท่ากับที่บ้าน และไม่มีใครจะให้ความรักอันบริสุทธิ์ไม่เปลี่ยนแปลงแก่เรา นอกจากมารดาบิดาของเราเอง ท่านเจ้าขา เพราะนายตำรวจคนนั้นแท้ๆ ข้าเจ้าจึงได้ตัดสินใจกลับบ้าน แต่เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว แทนที่จะสบายใจดังที่คิดไว้ กลับได้รับความทุกข์ความทรมานยิ่งขึ้น ข้าเจ้าได้รับความเห็นอกเห็นใจและความรักจากพ่อแม่ก็จริง แต่ชาวบ้านทุกคนกลับมองข้าเจ้าด้วยสายตาแสดงความดูถูกเหยียดหยามอย่างเห็นได้ชัด คนที่เคยรักใคร่สนิทสนมมาแต่ก่อน ได้ตีตนออกห่างหมด คล้ายกับว่าข้าเจ้าเป็นตัวเสนียดจันไรที่ไม่ควรเข้าใกล้ ข้าเจ้ารู้สึกคล้ายๆอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้า เช่นเดียวกับเมื่ออยู่ที่เมืองกรุง ท่าทีของคนเหล่านี้ทำให้ข้าเจ้าเกิดเกลียดกลัว ชังตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่าตัวเองเป็นคนชั่ว เป็นเสนียดจันไร นำความอัปยศอดสูมาสู่หมู่บ้าน เพราะฉะนั้นข้าเจ้าจึงอยากจะตายไปเสีย ให้รู้แล้วรู้รอดไป ดวงตาเอ๋ย อาตมาพูดขึ้น ในเมื่อแน่ใจว่าดวงตาเล่าเรื่องของตนจบแล้ว เท่าที่ได้ฟังเรื่องของเธอมาตั้งแต่ต้น อาตมาเห็นว่าเรื่องราวของเธอคล้ายกับเรื่องของคนหลงทางคนหนึ่ง หลงเดินไปตามทางผิด จนถึงปลายทางแล้ว แต่ไม่พบจุดหมาย จึงเดินย้อนกลับมาสู่ต้นทางใหม่ แล้วก็เริ่มต้นเดินไปตามทางที่ถูก แต่พอจะออกก้าวเดินก็หยุดชะงัก แล้วก็หันกลับไปเดินตามทางผิดอีก ทำไมอาตมาถึงพูดเช่นนั้น ก็เพราะว่าเธอได้หลงเดินตามทางผิดไปจนถึงกรุงเทพ และได้รับความทุกข์ทรมานทุกอย่าง แล้วเธอจนคิดที่จะฆ่าตัวตายบ้าง คิดเตลิดเปิดเปิงไปบ้าง แต่ในที่สุดเธอก็ไม่เดินตามทางผิดนั้นอีกต่อไป เธอได้ย้อนกลับมาเดินตามทางถูกจนบัดนี้ได้กลับมาถึงบ้านถึงพ่อถึงแม่แล้วแต่เธอกลับจะเดินทางผิดอีก เธอเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วหรือ เมื่อดวงตาไม่ตอบนั่งก้มหน้านิ่งอยู่ อาตมาเทศต่อไปว่า ดวงตาเอ๋ย เธออาจจะเห็นว่าตัวเองเป็นคนชั่วช้าเลวทราม เป็นตัวเสนียดจันไร แต่อาตมาก็เห็นว่าเธอยังเป็นคนดี ดีกว่าคนอีกหลายคนทีเดียว ดีอย่างไง ประการแรกเธอไม่ได้ทำความชั่วเพราะสันดานชั่วแต่เธอทำเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะความหลงผิดเพราะความอ่อนต่อโลก ประการที่สองเมื่อเธอได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจเพราะนายประเสริฐเธออาจจะฆ่านายประเสริฐเสียก็ได้แต่เธอก็ไม่ฆ่าเขา มีคนเป็นอันมากที่ได้รับความเจ็บแค้นแล้วก็ฆ่าคนที่ทำให้ตนเจ็บแค้นนั้นเสีย ดังเป็นข่าวปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์หรือในโทรทัศน์แทบทุกวัน แต่เธอก็ไม่ทำนับว่าเธอเป็นคนดีเลยทีเดียว ประการที่สาม คนส่วนมากเมื่อประสบทุกข์แล้วถ้าไม่ฆ่าคนอื่นก็ฆ่าตัวเองบางคนก็ฆ่าทั้งผู้อื่นทั้งตนเองแต่เธอได้รับทุกข์แสนสาหัสแล้วเธอไม่ฆ่าผู้อื่นเธอไม่ฆ่าตนเองยังอยู่ได้มาจนบัดนี้ นับว่าเธอเป็นคนดีมากเลยทีเดียว ประการที่สี่ คนส่วนมากเมื่อลงได้ชั่วแล้วก็ชั่วตลอดไปยากที่จะกลับตัวได้ มีหญิงสาวจากเมืองเหนือเป็นอันมากถูกหลอกลวงไปเสียคนที่กรุงเทพและต่างจังหวัดส่วนมากก็ยอมเสียตัวไปจนตลอดชีวิต มีน้อยคนที่กลับบ้านตั้งตนเป็นคนดีแต่เธออุตส่าห์กลับตัวคือกลับมาหาพ่อแม่นับว่าหาได้ยาก ประการที่ห้า คนส่วนมากมักจะเห็นแก่ตัว ส่วนเธอแม้แต่ตัวเองตกอยู่ในที่ทุกข์หนักก็ยังเห็นแก่คนอื่นเห็นแก่พ่อแม่เห็นแก่ชาวบ้าน เห็นอย่างไงเพราะเธอบอกว่าเป็นตัวนำความอัปยศอดสูมาสู่พ่อแม่และหมู่บ้านจึงอยากจะตายไปเสีย นี่แสดงว่าเธอเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวซึ่งหายากในสมัยนี้เพราะเหตุนี้อาตมาจึงเห็นว่า เธอเป็นคนดีแท้ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากเหตุการณ์จริงในชีวิตจริงคนส่วนมากอาจจะคุยได้ว่าตนเป็นคนดี ในเมื่อเหตุการณ์จริงยังไม่เกิดขึ้น เมื่อเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นก็เอาตัวไม่รอดนี่เธอสามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกระยะจึงจัดได้ว่าเป็นยอดคนคนหนึ่ง เธอควรจะภาคภูมิใจพ่อแม่ของเธอก็น่าจะภูมิใจ เวลานี้เธอเอาชนะเหตุการณ์ได้แล้ว ถ้าเธอยังคิดจะฆ่าตัวตาย ก็หมายความว่าเธอยอมแพ้เหตุการณ์ เธอจะกลายเป็นคนชั่วที่ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจ ศัตรูของเธอจะดีใจ มิตรของเธอจะเสียใจ แต่ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ ศัตรูของเธอจะเสียใจ เพราะพ่ายแพ้ต่อเธอ มิตรของเธอจะดีใจ พ่อแม่ของเธอจะโล่งใจ เธอจะเห็นแก่พ่อแม่และมิตร หรือเธอจะเห็นแก่ศัตรู ดวงตายังคงก้มหน้านิ่ง สะอื้นเบาๆ ในจังหวะห่างๆ อาตมาทราบดีว่า เธอกำลังได้สติสัมปชัญญะกลับคืนมา โปรดติดตามธรรมนิยายที่แฝงด้วยรสพระธรรมอันล้ำค่า ธรรมธารา ตอนที่เก้าในคลิปต่อไป